ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้พวกเรามาพูดถึง 10 วัดในประเทศไทยที่ไม่ควรพลาดนะครับ 1. ปราสาทสัจธรรม ปราสาทสัจธรรมในพัทยาเป็นอาคารไม้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และเป็นผลงานสถาปัตยกรรมชิ้นเอก การก่อสร้างเริ่มครั้งแรกในปี 1981 แต่คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปี 2025 เท่านั้น วัดนี้มีพื้นฐานอยู่บนแนวคิดเรื่องความไม่เที่ยง และในขณะนี้กำลังสร้างขึ้นตามเทคนิคการก่อสร้างในอดีต โดยใช้ทักษะไม้ที่สกัดด้วยมือ มีการแกะสลักไม้อันวิจิตรงดงาม ซึ่งแสดงถึงปรัชญาแห่งชีวิต อยู่ทั่วปีกทั้งสี่ของวัด โดยแต่ละอันอุทิศให้กับสัญลักษณ์ทางศาสนาของไทย เขมร จีน และอินเดีย 2. วัดโพธิ์ วัดโพธิ์หรือที่รู้จักกันในชื่อวัดพระพุทธไสยาสน์ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ยาว 46 เมตร ซึ่งแสดงถึงการเสด็จเข้าสู่นิพพานของพระพุทธเจ้า วัดนี้ได้รับคำสั่งให้ก่อสร้างครั้งแรกโดยรัชกาลที่ 1 ซึ่งทำให้เป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงเทพ นอกจากนี้ยังเป็นวัดแห่งแรกใน 6 แห่งที่ได้รับการจัดอันดับให้เป็นวัดหลวงชั้นหนึ่งในประเทศ และนี่คือข้อพิสูจน์ว่าสถานที่แห่งนี้น่าประทับใจเพียงใด 3. วัดอรุณ วัดอีกแห่งหนึ่งในประเทศไทยที่จะทำให้คุณต้องตกตะลึงคือวัดอรุณ ซึ่งวัดอายุ 300 ปีแห่งนี้ ตกแต่งด้วยกระเบื้องโมเสกหลากสีสันที่น่าทึ่งเมื่อเข้ามามองอย่างใกล้ชิด คุณไม่ควรพลาดชมวิวทิวทัศน์อันสวยงามของแม่น้ำเจ้าพระยาที่อยู่ใกล้เคียง เมื่อคุณเดินขึ้นไปบนยอดเจดีย์วิวนี้คุ้มค่าที่จะเอาชนะอาการกลัวความสูงอย่างแน่นอน 4. วัดร่องขุ่น วัดร่องขุ่นเป็นหนึ่งในวัดที่มีเอกลักษณ์เฉพาะในประเทศไทย เพราะที่นี่ไม่ใช่วัด ในทางเทคนิคแล้วที่นี่เป็นหอศิลป์ที่สร้างขึ้นในสไตล์วัดพุทธ มีรูปลักษณ์ภายนอกที่เป็นสีขาวล้วนเป็นประกาย ซึ่งทำให้แตกต่างจากที่อื่น วัดใช้โทนสีขาวเพื่อสื่อถึงความบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้า ในขณะที่กระจกแก้วที่ล้อมรอบโครงสร้างแสดงถึงภูมิปัญญาของพระพุทธเจ้า 5. วัดพระแก้ว วัดที่ตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพ ไม่มีเหตุผลใดที่คุณจะไม่ไปเยี่ยมชม วัดพระแก้วนับเป็นวัดที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ภายในพระบรมมหาราชวัง และเป็นสถานที่ประกอบพระราชพิธีสำคัญของรัฐ และพระราชพิธีต่างๆ นอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของพระพุทธรูปเขียวมรกต ซึ่งเป็นพระโคตมะ พระพุทธรูปหยกนั่งสมาธิประทับอยู่ในท่าดอกบัว รูปปั้นสูง 26 นิ้ว สวมชุดทองคำแววและถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของประเทศไทย 6. วัดพระธาตุดอยสุเทพ วัดพระธาตุดอยสุเทพเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งที่ควรค่าแก่การเยี่ยมชม ไม่เพียงแต่เป็นสถานที่สำหรับนั่งสมาธิเท่านั้น แต่ยังสามารถนั่งสมาธิไปพร้อมกับชมวิวทิวทัศน์ที่น่าทึ่งของตัวเมืองเชียงใหม่ได้อีกด้วย นักท่องเที่ยวจะได้เดินตามเส้นทางพระภิกษุและเดินขึ้นไปยังวัดหรือนั่งรถรางเพื่อไปยังสถานที่อันเงียบสงบบนยอดเขาดอยสุเทพ นักท่องเที่ยวสามารถตื่นตาตื่นใจไปกับเจดีย์ รูปปั้น ศาลเจ้า และพิพิธภัณฑ์ 7. วัดชัยวัฒนาราม เช่นเดียวกับวัดอรุณ วัดชัยวัฒนารามตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ปัจจุบันวัดนี้เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาและด้วยเหตุผลที่ว่า วัดนี้เป็นวัดแห่งแรกที่สร้างโดยพระเจ้าปราสาททองในปี ค.ศ. 2173 และเป็นสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนาของกษัตริย์ โครงสร้างที่น่าทึ่งของวัดชัยวัฒนาราม ซึ่งเป็นปรางค์ตรงกลางสูง 35 เมตร ล้อมรอบด้วยอุโบสถ8หลัง มีจุดมุ่งหมายเพื่อเป็นตัวแทนในแง่มุมต่างๆของโลกตามทัศนะของพระพุทธศาสนา 8. วัดมหาธาตุ วัดมหาธาตุหรือที่รู้จักกันในชื่อวัดพระธาตุ เป็นหนึ่งในวัดที่มีค่าที่สุดในประเทศไทย เป็นหนึ่งในวัดที่เก่าแก่ที่สุดในอยุธยา และมีความสำคัญเป็นพิเศษ เพราะเคยเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ปัจจุบันเป็นที่ตั้งสำนักงานใหญ่ของคณะสงฆ์และศูนย์ปฏิบัติธรรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ลักษณะที่น่าดึงดูดใจที่สุดของวัดมหาธาตุคือเศียรพระพุทธรูปที่โคนต้นโพธิ์ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับต้นไม้ที่พระพุทธเจ้าสิทธัตถะได้ตรัสรู้ 9. วัดสุทัศน์ วัดสุทัศน์เป็นวัดที่มีความยิ่งใหญ่และเงียบสงบ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 1 ถือเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงมรดกทางวัฒนธรรมและสถาปัตยกรรม ที่อุดมสมบูรณ์ของประเทศไทย มีเจดีย์28 องค์ที่ออกแบบอย่างประณีต ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้า28 พระองค์ที่ประสูติบนโลก เสาชิงช้าซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมที่สุดในประเทศไทย สามารถพบได้ที่วัดสุทัศน์เช่นเดียวกัน 10. วัดถ้ำเสือ สำหรับผู้ที่รักการดื่มด่ำกับธรรมชาติ วัดถ้ำเสือเป็นวัดที่สมบูรณ์แบบในประเทศไทย ที่เหมาะสำหรับการทำสมาธิ ชื่อของวัดมาจากถ้ำที่มีรอยเท้าเสือ และช่องที่มีลักษณะคล้ายอุ้งเท้าเสือ นักท่องเที่ยวยังสามารถปีนขึ้นไปบนยอดวัด เพื่อชมวิวทิวทัศน์ที่ไม่มีใครเทียบได้ของทะเลอันดามัน และเมืองกระบี่ เมื่อคุณรู้จักวัดที่ดีที่สุดในประเทศไทยแล้ว คุณสามารถเตรียมตัวสำหรับการเดินทางในประเทศไทยและจองตั๋วล่วงหน้ากันได้เลย เราขอแนะนำให้ตรวจสอบเกณฑ์การแต่งกายของแต่ละวัดเมื่อเยี่ยมชม เพื่อเป็นแสดงความเคารพสถานที่และวัฒนธรรมที่คุณกำลังเรียนรู้ ก็ขอจบคลิป 10 วัดในประเทศไทยที่ไม่ควรพลาดไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพซะไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ